สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะเด็กๆ
เลยข้ามตรงนี้ ไปเตะบอลมาแล้วไปหาซื้อนมกินจะขวดตอนนั้น เดิน
เต็มถนนเลยพี่น้อง จะว่าถึกทาง รถเพิ่นบ่ฮู้หม่องสิหลบ
มันยังไปไหนหรอกเนาะ มา ร่างกระดานกันยังไงไง
เพชรต้องจับผูกนะคะ เดี๋ยวก็สิตึก เขาลุ่ม พอว่าสิพาไปซื้อน้ำเพราะแม่นร้านเพิ่นปิดแล้วติ บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะยามมื้อแลง ออกกำลังกาย หลังจากไปเตะบอลมานะคะ ท่องท่องรถมันเด้อ ลบลบรถข้างหลัง ไปทั้งพี่ทั้งพี่เลยร้านพี่ก็ได้เขาปิดแล้ว รถหลายแท้ให้ ออกกำลังกาย อ๋อพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะคะพี่น้อง พูนค่ะแสงอาทิตย์นั่นคืองามแต่ เดินเลาะกลับบ้านนะคะ
มามามา มา
อย่าเฮากันอย่าเฮากัน <laughs> นักเลงหลาย
ไป ร้อนหนาเจ้าเลย
<laughs> ไปหุ่นแล่นน้ำรถแล้ว
มามามาไปร้านค้ากัน
พอสิพาไปซื้อขนม ไปซื้อน้ำ พาเด็กๆไปร้านค้านะคะไปซื้อน้ำเพิ่นว่า
มันจุดเดียว
เดี๋ยว
เยอะกัน
ขออนุญาตเงี่ยวก่อนแป๊บนึง
นี่ เดี๋ยวบอกที่น้องไม่กินไป เฮ้ยได้โบมาแต่ใส่นมเยอะกันด้วยสองกล่อง เดี๋ยวมาจับนะ
มามามา
หาเพิ่นสินะ
มามาเจ้าของเพิ่นสิให้อเล็กตาซ้อย
สองกล่อง เอากินนี่เลย ไม่เอาคนเก่งคนเก่งโอ้มา กินนมกินนม
เมื่อย เมื่อยเมื่อย กินนมก่อน เติมพลังสองกล่อง โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ ท้องท้องรถเพิ่นเด้อ
เออ
เติมพลังนะคะเติมพลังแล้วเราก็จะกลับนะคะ ท้องมามา
ให้จ่ายเงินไปเลย
ใจเร็ว ปะปะปะ ปะถอย กินว่าเป็นปะ ถอยถอยถอย
เฮ้ย
ถอยถอยปะ เดี๋ยวต้นดอกไม้เพิ่นปะ ถอย
เอา
แล้วรอก่อนรอก่อน
ไปไปบ้าน มามามาเนี่ยเนี่ย
ไปแล้วนะคะกลับแล้ว เติมพลัง อย่าเพิ่นอย่าเพิ่น <laughs> พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะมืดแล้วพี่น้อง
เรื่อง
บรรยากาศเนี่ยมือแรงเต็มถนนไปอยู่ กล้วยเพิ่นสิมาทางนี้ได้ผุนทั้งกล้วยทั้งงัวเลยผุน มาเต็มเป็นหมูแล้วเป็นฝูงแล้วเท่านี้
มาอยู่ จะมาจับเอา
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ